ของแท้ ของแท้วะ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องปองไปสู้ขู่ทุกคนครับตอนนี้อยู่ในช่องของเก่งสยาม Channel ก็แล้วกันนะครับผมมื้อนี้ครับผมพี่น้องผมขออนุญาตพูดภาษากลางแล้วก็ภาษาอีสานแจมๆไปด้วยนะครับผมอ่ะมื้อนี้ครับผมมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีนะครับเป็นมื้ออ่าอุปสมบทของผู้นำทีมงานก็คือซองดูฮีนะครับผมเพิ่นได้บวชทดแทนพระคุณพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ก็ได้อยู่ลงรถแห่ลงรถแห่นะครับผมมื้อนี้ก็มีทีมงานของพี่ๆมาถ่ายสวมแม่ตลอดนะครับผมล้างมือตลอดนะครับโอเคเดี๋ยวพาไปดูข้างในแล้วก็ไปถามเจ้าตัวซองดูฮีดีกว่าว่ารู้สึกอย่างไรมาตามมึงผู้ดีผู้ดีผู้ผู้ดีซ่องเพิ่นเพิ่นเพิ่นอยู่นี่ผู้ดีเดี๋ยวสิให้ไม่เพิ่นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเอ้าเอาอย่างนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดีลุงพี่ซ่องครับผม
ก็ท่านจะเป็นหลวงพี่
ยั่งหมอยั่งบ่ท่านได้เป็นบ่เป็นจังไดครับความรู้สึกความรู้สึก
จังน้อยพุ่นละ ก็ ตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะว่าบ่เคยบวชพระเลยเด้
ตื่นเต้นโอ้ เคยแต่บวชเน่น
แมนเป็นเณรมาประมาณแปดปี
สมัย สมัยเด็กน้อยเห็นบ่
แมน
สมัยยังยังบ่ได้ปลง
บ่ทันได้ปลง
อ๋อ
แต่บัดที่นี่ก็มาบวชช่วงที่แบบว่ามันเป็นโควิดพอดี
ช่วงเป็นโควิดก็ถือว่าเป็นการกักโตไปนํอ่าเพราะว่าช่วงนี้มันโควิดเห็นยังบ่ได้
อืม บ่ให้จัดงาน ที่จริงการบวชเราบ่จำเป็นต้องไปจัดงานใหญ่
เออนี่ละนี่ละดีเลยคือก็คือบางบางคนพี่น้องพี่น้องบางคนต้องจัดใหญ่ยิ่งใหญ่มันบ่จำเป็นแม่นบ่
เพราะว่า ทั้งๆที่เขามีรถแห่เด้แต่ว่าแห่บ่ได้
เออแต่ว่าแห่บ่ได้
เขาบ่แห่
เขาบ่
เออคันเขาแห่นี่คืออยู่
เออแม่นบ่
การบวชนี่คือการสละออกจากบ้าน
อ่ะ อืม
ก็คือต้องปลงทุกอย่างเลย
ปงคือ
ปลงอะไรคือต้องปลงผมปลงหนวด
ปงผมอืมก็นี่แหละครับพี่น้องครับก็เป็นตัวอย่างก็คือการที่เขาสิบวชบ่จำเป็นต้องไปจัดยิ่งใหญ่มากมาย
เออ น้อยๆนี่
ไม่อ่าก็คือแบบเขาหมอแกงหมอแล้วก็แจกผู้ชาวบ้านเฮาผูกแขนย่างขึ้นโบสถ์นี่คือแบบบวชสงบจิตถ้าบวชแล้วใส่เงินหลายเป็นแสนนั่นสิแบบเขาบวชเข้าไปเขาก็มีความสุขแหมมันต้องมาพะวงเรื่องเงินเรื่องนั้นเรื่องนี้
บ่ต้องมาใส่หนีที่หลังเนี่ย
แม่นต้องมาใส่นี่ที่หลังอีกมันมุมมวนแหมผมคิดว่าทั้งที่มีรถแห่จริงๆก็มันเปิดบ่ได้มันแห่บ่ได้ตามมาตรการนะอ่ะเดี๋ยวสิพาไปสัมภาษณ์หลายๆคนนะครับผมอ่ะขออนุญาตขออนุญาตเด้อครับผมพี่น้องย่างไปเรื่อยๆพระอาจารย์บ่เอามอดมอดกาฬสินธุ์มอดกาฬสินธุ์ใช่ล่ะรถแห่แห่บ่ได้
มีเบิด เอาเอาแค่นแฮวนี่
สวัสดีครับ
อันนี้อันนี้น้องมอดกาฬสินธุ์นะครับ
ผมสวัสดีครับ
น้องมอดกาฬสินธุ์คือน้องไม้น้องไม้จากรถแห่ซองดูฮีนะครับผมพระอาจารย์พระอาจารย์มาพอดี
มาเบิ่งมาเบิ่งซองดูฮีถวายสันเสาพระ
สันเสาพระ
เศรษฐีไม่ขี่ที
เศรษฐีพี่น้อง
เศรษฐีนี่เลี้ยงเท่านี้ได้พี่น้อง
โอแมนก็คือช่วงนี้มาตรการ
<laughs> มาตรการเนี่ยเลย
ต้องฉันแยกฉันหน่อยๆ
อ๋อสันหน่อยๆ
ฉันหลายมันอิ่ม
สันไหนมันเอี่ยม
เออ
มาเป็นหรอพี่น้องซองดูฮีไม่กี่ที
<laughs> นี่คือพระอาจารย์จากวัดกำแพงสักกำแพงนะครับผมจากอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมพี่น้องพระอาจารย์ที่ซองดูฮีขนมเราถือ
แมน
อ๋อ
พระอาจารย์แทนไทย
พระอาจารย์แทนไทยพระมหา
แมน แมนแมน
พระมหาแทนไทยนี่คือคนที่เราลืมไม่ได้ก็คือคุณแม่คุณแม่ประยงหนองงอกนะครับผมมือนี้มารดาของซองดูฮีนะครับผมก็นี่ครับพระอาจารย์เพิ่นก็ได้จัดกองบวชให้เรียบร้อยนะครับผมให้มอดกาฬสินธุ์เป่าแค้นให้ฉลองกองบวชเอาแตกไล่เบิ้งล่ะมอดกาฬสินธุ์นี่เอายาวเบิ้งยาวเบิ้งให้นาคล่ำเอา
ช่วงนี้ผู้ใดมีงานด้วยครับรับเทศแหล่ด้วย
<laughs> เดี๋ยว
นี่มาแล้ว
อ้อยเนี่ยอ้อยเนี่ยอ้อยเนี่ยเร็ว อ้อยอ้อยจักบาทอ้อยจักบาทหนึ่ง
อ้อยเนี่ยอ้อยเนี่ย
โอ้ย เฮ้ย เอาฮานี่ฮานี่ฟังเสียงอย่างฟังเสียงยาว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 เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ เอลเอล เด้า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 โอ้ยหมอแคนเฮา โอ้ย ได้การได้การหมอแคน โอ้
อ่าสำนีสักวันจังไปย่าวอยู่โบสถ์ต่อ
เดี๋ยวจะไปยังอยู่โบสถ์ตอนนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมตัวไปปรุงผมซ่อนที่กันเลยกันครับผมตามไปครับโอเคครับผมอ่ะซองดูฮีขอข้ามาพอได้บาทนี่
ลูกจะได้ขอขมาเด้อก็สิเป็นการขอขมาต่อคุณบิดามารดาปู่ย่าตายายเพื่อก่อนสิได้อุปสมบท
อ่ะพ่อเอาหัวมาบาทดิเอาหัวไม่ใกล้อย่าแทงตาลูกดิเดี๋ยวพ่อพ่อมือเอามือมานี่นี่นี่ผมมันเด้อจับจับผมมันก่อนที่แหละจับผมมันก่อนจะตัดหนังหัวดิเฮ้เอาเอาบังๆไว้เอาขึ้นมาในในซ่องเอาตัดเอาไปอีพ่อตัดครับอ่า กูจะใส่ข้างหลังมึงเองกูจะตัดเป็นรูปกูจะตัดเป็นรูปปิ๊กปิ๊กปิ๊กกูใส่ข้างหลังกูจะตัดเป็นรูป ตัดเป็นรูป นี่อ่าเด้อต้องอย่าเอาบาดนี้ ครับพี่น้องครับนั่ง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 บาดนี้เอานู้นเหลือผมเห็นบ่ผมข้างหลังนี่เอา บาดนี้สาธุน้ำเด้อซ่องเด้อ เออบาดนี้ เอา ยางกำลังไกลสิหอดวัดแล้วพี่น้องซองนี้ก็จูงพอซองนี้จูงพอพอซองนี้เดินไปครับผมพี่น้องโอ้เขาวัดเขาว่าเด้อซองบาดนี้โอ้ยางไปอ้อมโบสถ์อ้อมศาลาไปห้าบาทนี่อ่ะมาทำกันครับผมพี่น้องครับในช่วงนี้ครับผมก็ได้อยู่ในวัดแล้วนะครับผมก็ผมก็จะได้นำว่ากาฬสินธุ์เป่าแค้นอ้อมโบสถ์เด้เป่าแค้นอ้อมโบสถ์เอาแล้วก็ตีกลองเอานะครับเป็นไงเลยฟิวอาจารย์ฟิวมือกลองนะครับผมจากสกายแบน เอาเงี้ยบาทนี่ เอ้ยบักกะโหลกับมี บักกะโลงจากอาจารย์ดูมือคีย์บอร์ดนะครับผม เอาย่างบาทนี่ย่างไปบาทนี่ เออ เออ มึงจังบ่บาทนี่ เอา ของแท้ ของแท้บ่ เออ เออเอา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  เอาเอา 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 เอ้ เฮ้บเฮ้บบวชช่วงโควิดพี่น้องบวชช่วงโควิดแนวนี้ล่ะ หมอแค้นไงหมอแค้นไงยังบอกหมอแค้น
โอ้ยเจ้าบัว
เออเออ เชิญเชิญ ดนตรีสด นี่ละพี่น้องเขากันว่าดนตรีสดของแท้ละแน่นอน หมอแค้นมึงตายแท้ เอา เอา มาเลยเฮ้เฮ้ เฮ้ นาคอยู่นาคอยู่อยู่ ซองดูฮีกับพ่อนะครับผมซองดูฮีจูงพ่ออ้อมศาลาครับพี่น้องครับ ซองดูฮีจูงพ่ออ้อมศาลาละพี่น้องเอ้ย อ๋อ นาคซองนาคซอง สาธุบุญน้ำสาธุบุญน้ำเด้อ รีบตัวไป เฮ้เฮ้ ยาวบ่นี่ มาบัดนี้
ไหววะล่ะบักเก่ง
ไหวไหว กูนี่
เอาส่งแน่ส่งขึ้นแน่ส่งขึ้นแน่
ส่งกันนั่น
จับจับส่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเลยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาผาใต้ก่อนเอาผาใต้อยู่บ่
เอาไม่นะ ถอดรองเท้ากัน
เก่งเอาดีๆเลยเก่ง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไปนี่
เอาไหมเนาะ
อ่าบาดนี้ อ่า ซองดูฮีก็หนักเหมือนกันนะเนี่ย อ่า ฮึบฮึบ เอาเอาเอา เฮ้ยเฮ้ยบอลบอลแล้วเอาเอาเอา เอา พ่อกันมาพ่อ มาพ่อมามามาพ่อมาดิพ่อ เข้าไปพ่อเข้าไป ในโบสถ์ศาลาเด้อพ่อเด้อ เดี๋ยวอันยางซ้ำรอบนี่มึงเมื่อยเด้ แต่มาเมื่อยตอนมันยกขึ้นนี่ตอนย่อยตอนยกขึ้น ครับผมพี่น้องในช่วงนี้ก็ท่านพระมหาปันนะครับหรือว่าซองดูฮีนั่นเองนะครับผมก็อาจารย์เพิ่นบอกว่าเพิ่นเคยเป็นเพิ่นเคยสอบได้มหาประโยคสี่นะครับก็บวชพระก็เป็นพระมหาได้ก็เรียกพระมหาได้พระมหาปันหรือพระมหาสกลเครือเสนนะครับผมอ่ะเพิ่นกำลังมานะครับเพิ่นกำลังมา สงบนะครับ นี่คือ หลวงพี่นะครับ
ไปเลยครับ
โอเคครับลุงพี่ครับ สาธุครับผมโอ้ พระใหม่เด้เพิ่นได้ตบหัวผมเธอแรกผู้เดียวผู้แรกมาเลยครับผมมาเลย เซ็ตเน่งหมดอยู่แล้ว
เบิดแล้ว
อย่าฝ่าอย่าฝ่าเด้ออย่าฝ่าค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ อ้าว
อ่ะไป
สาธุครับผมครับพี่น้องครับผมกับเสร็จสิ่งลุล่วงนะครับผมพระมหา สุกลเครือเสนก็ใส่พระมหาได้แล้วสุธรรมเมธีบ่
สุธรรมเมธี สุธรรมเมธี
สุธรรมเมธีอันนี้คือสายาไหมสายาเอิ้นว่าสายาหรือยังก็
ฉายาทางพระพุทธศาสนา
สายาทางพระพุทธศาสนาคือ
อาตมาก็ฝากโยมพรในเด้อ
ยมพอสบาย
เส้นเราเส้นเราให้เราเนี่ย
สายายังก็ครับซื้อเอาใหม่เอาใหม่พระมหาสุกล
สุธรรมเมธี
สุธรรมเมธี
ครับครับว่าเจริญพร
อุ้ย พระมหาสุธรรมเมธีมีหยังฝากพี่น้องบ่เรื่องการบวชอิหยังที่วัยรุ่นที่แบบว่าอยากบวช
กะ กับที่จริงแล้วไงคือการบวชเฮาก็บ่จำเป็นต้องไปจัดใหญ่โตมีแค่พ่อมีแค่ครอบครัวมีแต่คนรู้จักพาไปบวชก็ถือว่าได้บุญแล้วบวชเอาบุญบางคนบวชบวชใส่เงินเป็นแสนเป็นล้านก็บ่ว่าดอกคือ
ทุกข์ใจเฮาเนาะ
บางคนมีเงินก็จัดไปแต่ว่าสำหรับผู้ใดบ่มีเงิน
อืมมันไม่ทุกข์ใจเจ้าของซื่อ
อันนี้ก็ มัน เออมันก็อยู่ในช่วงโควิดนำการบวชบ่แม่นว่าเฮ็ดไปแล้วเฮาต้องมาใส่หนี้ต่อเด้
อืมมันสิอุกเนาะ
เออบวชเฮาก็ตั้งใจปฏิบัติเอาจิตของเฮาลางคนนี่เขาเอิ้นว่าบ่เคยระลึกถึงความตายเด้
อืม แม่นบ่
อ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องระลึกถึงความตายมื้ออื่นก็สิออกไปเทศเทศแหล่งานเข้าแล้วมื้ออื่นนี่ <laughs> หยอกอาตมาหยอกเด้อโยมเด้อ
ผมว่าสิมาถวายเพลแต่ว่าถวายถวาย
ยามแลงบ่
จังหันยามมื้อเช้าก็คือสิก็คือสิบ่ทันดอกเพราะว่ายามมื้อเช้าพระอาจารย์ก็ได้บิณฑบาตอยู่แต่ว่ายามเพลเดี๋ยวผมกับทีมงานก็สิถวายอยู่วัดป่าอยู่วัดป่า
อ่า ถวายในเด้อ เดี๋ยวสิพาไปสันเขาป่าพาไปเบิ่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่าเพิ่นอยู่จังใด
สันขับป่าเพิ่นอาจจะเป็น ซอยจุเห็นตัว
บาปกรรม
ครับผมพี่น้องครับ
ใช่แล้วเอามาจากแก้วเนี่ยเป็นหยังล่ะ
บ่ได้บ่ได้
บ่น้ำน้ำสันน้ำโอ้ย
อ๋อน้ำสำนานโอ้ยเนาะ
มาแน่
เอาละครับพี่น้องครับ
อ่ะ
กาเสร็จสิ้นไปด้วยดีครับผมสาธุมุนโมทานบุญนำเด้อ
ก็เจริญพรอนุโมทนาบุญนำอนุโมทนาบุญกับสุผู้ทุกคนเนาะ
อีพ่อดีใจบ่พ่อ
ดีใจดีใจแล้วลูกบวช
สาธุเห็นเราอยู่บ่นี่
เห็น
เห็นอยู่บ่
ลูกได้บวชก็ดีใจอยู่ที่ว่าลูกว่าบอกกับแม่แม่สั่งไว้ว่าตอนนี้ครับกูตายมึงก็ดังมึงดังมึงเลยลืมบวชให้กูเด้อพรรษาหนึ่งก็ได้เจ็ดมื้อก็ได้ลูกก็บวชให้ยายเรียบร้อยเด้อยายโสเด้อ
สาธุนำเรา